วันนี้นะครับ E-Sport Gaming ก็มีนะครับหูฟังตัวใหม่ตัวนี้เลยนะครับเป็นหูฟังที่ได้โพสต์รูปไปแล้วนะนะเพจเรานะเห็นว่าเป็นแบบหูฟังที่ไมค์สั้นด้วยแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่แบบว่างบไม่เกินห้าร้อยแล้วก็ไมค์เนี่ยมีมาให้แล้วก็หูฟังเนี่ยมีไฟแต่ไฟจะไม่เยอะมากนะสำหรับบางคนที่ไม่ชอบไฟแบบว่าเยอะเรียบง่ายนะครับแบบไม่ต้องมีรายละเอียดอะไรเยอะนะตัวนี้นะครับผมมาใหม่เลยจากทางค่าย EGA นะครับตัวนี้เป็นในรุ่นของ เอช สิบเอ็ด นะครับหรือ Type เอช สิบเอ็ด นั่นเองตัวนี้เป็น Gaming Headset แบบ ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้จะไม่มีซอฟต์แวร์นะครับอ่าในราคางบห้าร้อยเนี่ยซอฟต์แวร์อาจจะแบบว่าไม่มีมาให้แต่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนในเรื่องสเปคแล้วก็ การใช้งานนะครับนะครับมาดูที่หน้ากล่องกันเลยนะครับก็จะเป็นรูปหูฟังแบบนี้แล้วก็เขียน เอช สิบเอ็ด ตรงนี้นะครับแล้วก็ไฟเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเป็นตัว RGB LIGHTING นะครับผมก็คือจะเป็นแบบว่าไฟไม่เยอะด้วยนะครับตัวนี้อ่ะด้านหลังก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับผมที่บอกไปว่าตัวนี้เป็น Virtual เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบว่า over ear ก็คือจะใส่เนี่ยตัว ear cup เนี่ยจะใหญ่แล้วก็จะครอบหูได้ดีกว่าตัวอื่นนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับผมไฟเหมือนเดิมครับอันนี้บอกไปว่าเป็น RGB LIGHTING นะฮะแล้วตัวนี้มีที่ปรับ ปรับเสียงเนี่ยอยู่ตรงด้านหลังหูฟังด้วยนะฮะตัวนี้เป็น ยู เอส บี นะครับ สองจุดศูนย์ นั่นเองนะฮะตัวนี้สามารถต่อได้กับทั้งโน้ตบุ๊กคอมนะครับหรือใช้กับมือถือนี่คืออาจจะต้องใช้ตัว โอ ที จี เพิ่มเติมนะครับตัวนี้ตัวนี้นะครับหูฟังตรงนี้จะเป็นแบบว่าโลโก้ EGA มาให้นะแล้วก็จะมีเป็นแถบตรงนี้ก็คือจะมีไฟนะครับเดี๋ยวไปเสียบไฟให้ดูนะฮะตรงนี้วัสดุเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับส่วนด้านข้างนะจะเห็นว่า ear cup ของเขานะครับหนามากนะนุ่มเลยตัวนี้นับใส่แล้วอาจจะแบบว่า ตัดเสียงรอบข้างได้พอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ตัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็คืออาจจะแบบว่าเสียงเนี่ยโอกาสเข้ามาเนี่ยน้อยมากนะครับเพราะเนื่องจากว่าตัวนี้เป็น over ear คือจะครอบหูทั้งหมดเลยนะครับอ่ะต่อไปนะครับไมค์นี่นะครับที่บอกว่าไมค์สั้นก็คือจะสั้นเป็นตัวนี้เลยนะครับเป็นไมค์เล็กนิดหนึ่งนะครับแต่คุณภาพเสียงเนี่ยได้ยินชัดแจ๋วแน่นอนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับระดับแบบว่าศีรษะเรานะมันจะเป็นแบบว่าเราสวมปุ๊บเนี่ยมันจะดึงให้อัตโนมัติเลยนะครับตัวนี้ด้านหลังต่อมานะครับก็จะเป็นตัวที่ปรับระดับเสียงนะครับจะอยู่ด้านหลังของหูฟังนะถ้าจับใส่หูฟังด้านนี้ปุ๊บมันจะอยู่ตรงนิ้วโป้งซ้ายของเราเวลาใส่นะครับก็คือเวลาใส่เนี่ยเวลาปรับเนี่ยเราแค่เอานิ้วโป้งอ่ะไปด้านหลังของหูฟังก็จะปรับได้เลยนะครับตัวนี้อ่าและนี่ก็คือไฟของเขานะครับจะเป็นไฟสีแบบนี้เลยนะก็คือคนที่ไม่เน้นไฟเนี่ยเอ้ยผมไม่ต้องความแบบต้องการสวยงามไฟเยอะผมเน้นใช้งานราคาประหยัดครับแอด นี่แหละตัวนี้แหละตอบโจทย์ท่านแน่นอนนะครับไฟเนี่ยมีแค่นี้เลยนะครับอาจจะไม่ได้สว่างวาบหรือว่ามีลูกเล่นอะไรเยอะนะครับแต่เน้นใช้งานเนี่ยตัวนี้ถือว่าคุ้มราคามากเลยนะครับเดี๋ยวไป test เสียงไมค์แล้วก็เสียงหูฟังเนี่ยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าตัวนี้แอดได้ test มาแป๊บนึงแล้วนะครับฟังเพลงเนี่ยเสียงโอเคเลยนะครับส่วนเสียงไมค์เนี่ยเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันนะครับ Hello Test หนึ่งอันนี้ก็จะเป็นเสียงนี่นะครับ เป็นเสียงไมค์ของหูฟัง เอช สิบเอ็ด ตัวนี้เลยนะครับอ่ะถ้าเราใช้ครั้งแรกเนี่ย เราต่อเข้ามาเนี่ย ไมค์มันอาจจะไม่ดังมากนะครับ ให้เราปรับที่ตรงนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ Sound นะครับ หรือคลิกขวาขวาล่างเนี่ย แล้วก็เลือกเป็น Open Set อ่ะ Open Sound Setting นะครับ แล้วก็มาที่ Sound Control Panel นะครับ แล้วก็มาที่ Record นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Audio Device ครับเป็นไมค์อ่าไมค์สองนะครับ อันนี้ก็เรามาคลิกไปแล้วก็มาดูที่ level นะครับ ตรงนี้มันจะปรับมาที่ประมาณ แปดสิบเจ็ดสิบ กว่าครับ แล้วก็เลื่อนไปที่สุดเลยนะครับ เพราะตัวนี้จะไม่มีซอฟต์แวร์โปรแกรมมาให้นะครับ แล้วก็มาใช้การตั้งค่าของ Windows เองนะครับ ตัวนี้ อ่ะ เลื่อนเอานะครับ ปรับความดังความเบานะครับ ก็ปรับร้อยไว้ก็ได้นะฮะ แล้วก็ค่อยปรับในเกมหรือปรับในโปรแกรมอีกทีนึง พวก Discord พวก ที เอส สาม อะไรอย่างนี้อีกทีนึงนะครับ ส่วนการตั้งค่าอื่นก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ เพราะว่าเน้นใช้งานอย่างเดียว ไม่มีโปรแกรมไม่มีอะไรเลยนะครับ ในราคาเท่านี้ถือว่าเป็นการใช้งานที่คุ้มค่ามากนะครับ ในการเล่นเกม อ่า ฮัลโหล test หนึ่งสองสามอ่ะ อันนี้ก็คือไมค์อยู่ตรงนี้ นี่มีไมค์อยู่นี่ test หนึ่งสองสามสี่ สวัสดีครับ อ่า เดี๋ยวเราไป test เสียงหูฟังว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
Have you ever thought you don't know it all, feeling better off dead? Oh shit.
ตัวนี้นะครับราคาก็ประหยัดสมชื่อเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือราคาเนี่ยไม่เกิน ห้าร้อย แน่นอนนะครับ อยู่ที่ราคาเพียง สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นตัวนี้นะครับ ได้หูฟังตัวนี้ไปใช้เลย แล้วก็เป็น ยู เอส บี ด้วย มีไฟเป็นสเปกตรัม แต่ไฟเนี่ยจะแบบว่าไม่ได้เยอะนะครับ ใครที่ชอบไฟน้อยๆเนี่ยตัวเนี้ยจะตอบโจทย์มากกว่านะครับ แล้วก็ไมค์ไม่เกะกะลูกตาด้วย เผื่อใครใช้ไมค์แยกอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องการใช้ไมค์หูฟัง ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ ไมค์เล็กไม่เกะกะด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ E-Sport Gaming นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ